ใครที่กำลังหาโน้ตบุ๊กทรงพลังนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยเราทำงาน เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ยังเป็น Copilot Plus พี ซี ได้อย่างดีเยี่ยม ตัวนี้นี่คือ Lenovo Yoga Pro เจ็ด รหัส สิบสี่ เอ เอส พี เก้า มาพร้อมโปรเซสเซอร์นะคะ AMD RyzenAI เก้าสามหกห้า ตัวเจ๋งเลย พร้อมด้วย เอ็น พี ยู ถึง ห้าสิบ ท็อป การทำงานในระดับนี้นะคะ และ เอ ไอ ในยุคนี้มันต้องตัวนี้จริงๆ เดี๋ยวพามาเล่าให้ฟังค่ะว่าการทำงานเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวมีแอบแถมนะคะ ในส่วนของการเล่นเกมอีกด้วย จะเป็นยังไงไปดูกันเลย งั้นเรามาเริ่มคุยนะคะถึงเรื่องของดีไซน์ก่อนดีกว่า แน่นอนว่าแล็ปท็อปไม่สวยเราไม่ถือใช่ไหมแต่ตัวนี้มากกว่าความสวยคืออะไร เบามากทุกคน น้ำหนักของมันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสี่ ถึง หนึ่งจุดห้าเก้า นะคะ อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ทำความบางของตัวเครื่องไปได้ สิบหกจุดหก มิลเท่านั้นเอง แล้วตัวนี้นะอุ้มสามารถใช้มือเดียวนะคะ ในการเปิดเนี่ยขึ้นมาง่ายๆแบบนี้เลย ตัวเครื่องเนี่ยมาพร้อมกับดีไซน์ที่โค้งมนนะคะ แล้วก็วัสดุจะเป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นตัว body เนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ เวลาที่เราใช้งานจริงเนี่ย เวลาพกพาไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยติดลายนิ้วมือ แล้วก็สัมผัสเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีงามมากๆ สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของความแข็งแรงทนทาน ตัวนี้เนี่ยผ่านการทดสอบในระดับ Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ เอช นะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้กางได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เผื่อใครนะคะจะวางบนโต๊ะเนี่ยแล้ว present งานแบบนี้ก็ทำได้ แล้วเวลาที่เราใช้งานแบบนี้นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าจริงๆตัวเครื่องของ Lenovo มีความแข็งแรงอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ตัวบานพับนะคะ ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดีงามมากๆเลย แล้วถ้าเราดูตรงคีย์บอร์ดตรงนี้นะ จะเห็นว่าตัวลำโพงนะคะ มันจะอยู่ตรงด้านหน้านะ เป็น front speaker นะคะ แปลว่าเวลาที่เราฟังเพลง มันก็จะเอาเสียงเนี่ยออกมาจากตรงนี้ แล้วก็เวลาที่ใช้งานจริงนะคะ เสียงเนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียวนะ
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.
โอเค นี่คือสาเหตุนะคะที่อุ้มพูดเรื่องของลำโพงขึ้นมาก่อน เพราะว่าอุ้มประทับใจตัวเสียงของตัวนี้มากเลย ต้องบอกว่าการที่มันมาพร้อมลำโพงคู่หน้านะคะ เวลาที่เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเพลงต่างๆ มันก็ทำได้สะใจมากยิ่งขึ้น เสียงดีนะคะ กระหึ่มใช้ได้แล้วก็เบสเนี่ยถือว่านุ่มนวลมากๆเลย ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะคะ มีการแยก tweeter คู่และลำโพงวูฟเฟอร์คู่ค่ะ ทำให้เสียงเนี่ยมันออกมาเรียกว่ามีมิติกว่าหลายๆตัวนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ย Optimize โดย DolbyAtmos ค่ะ แล้วก็ Amplifier เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากลำโพงจะดีแล้วค่ะ มาพร้อมกับไมโครโฟนถึง สี่ ตัวด้วยนะ มีระบบตัดเสียงรบกวนที่เป็น Voice ไอ ดี อีกด้วย ในเมื่อเสียงดีแล้วนะคะ ก็ต้องมาพร้อมกับหน้าจอที่สวยงามอีกด้วยค่ะ จอตัวนี้ขนาดใหญ่ถึง สิบสี่จุดห้า นิ้วนะ ใหญ่สะใจกับน้ำหนักประมาณโลครึ่ง นี่คือตอบโจทย์มาก ตัวนี้ค่ะหน้าจอเนี่ยจะเป็น PureSightProOLED Display ความละเอียดในระดับ WQuad เอ็กซ์ จี เอ นะคะ ประมาณ สองจุดแปด เค แล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้นะคะเขาจะใช้เป็น เอ จี ซี Dragon Trail Glass ค่ะมีความแข็งแรงทนทาน Refresh Rate นะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เดี๋ยวพี่เสือเนี่ยทดสอบเกมเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า Refresh Rate เนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว ความสว่างนะคะจะอยู่ที่ หกร้อย nit คุณสามารถนำออกไปใช้กลางแจ้งได้ และสังเกตดูว่าถึงหน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอสไตล์ที่แบบว่าไม่ใช่แบบด้านหน้าจอมันจะเป็นหน้าจอใสๆแบบนี้ แต่มันไม่ค่อยสะท้อนเท่าไหร่ อันนี้เป็นข้อดีมากๆเลย แล้วตัวนี้ค่ะ ถ้าทุกคนเนี่ยสังเกตนะตรงพื้นที่ที่เป็นสีดำประมาณแบบนี้นะคะ คุณจะเห็นถึงความดำที่แบบดำสนิทจริงๆค่ะ ด้วยการที่มาพร้อมกับ Display เอช ดี อาร์ True Black ห้าร้อย อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าหลายๆเครื่องเนี่ยตัวแล็ปท็อปนะคะ การแสดงผลสีดำมันจะออกเป็นเทาๆ แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นเลย ส่วนเรื่องของความนะคะละเอียดของสีนะ ตัวนี้จะครอบคลุม Adobe อาร์ จี บี ค่ะ ดี ซี ไอ พี สาม นะคะ แล้วก็ เอส อาร์ จี บี เนี่ยถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดการสีได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของความแม่นยำสี เอ็กซ์ ไอ Delta E เนี่ยจะน้อยกว่า หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันน้อยกว่า หนึ่ง ปุ๊บ เห็นไหม สีต่างๆนี้ที่มันแสดงผลออกมาเนี่ยก็จะมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับหลายคนนะคะที่ไปทำคอนเทนต์นะในลักษณะที่เป็นแบบงานตัดตรงตัดต่อนะคะ work มากๆเลยและสำหรับใครนะคะที่มองจอบ่อยๆ อยู่ตลอดเวลาแบบอุ้มค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับ iSafe Certified สองจุดศูนย์ มีเรื่องของการตัดแสงสีฟ้านะคะ พวก Low Blue Light Certification มาให้อีกด้วย เมื่อกี้เนี่ยเราคุยกันไปแล้วนะคะ เรื่องของดีไซน์ เรื่องหน้าจอ เรื่องลำโพง แต่ไฮไลท์สำคัญค่ะ เป็นเรื่องของ performance ใช่ไหม เราจะทำยังไงให้เรารีดเนี่ย performance เนี่ยจากแล็ปท็อปสักตัวหนึ่งออกมาให้ดีที่สุดค่ะ ตัวนี้เนี่ยชิปของเขาจะเป็น AMD RyzenAI เก้าสามหกห้า นะคะ ตัวนี้เนี่ยมี เอ็น พี ยู เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ TOPS แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะว่าเวลาเราประมวลผลจริงๆ หรือเวลามาใช้งานจริงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวอุ้มจะให้พี่เสือเนี่ยลองรีดประสิทธิภาพนะคะ โดยการเล่นเกมโหดๆแบบ Delta Force บางคนบอกว่าเฮ้ยเครื่องนี้จะเล่นเกมได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูกัน และเดี๋ยวจะลองให้พี่เสือนะคะ ลองตัดต่อดูด้วยค่ะ ว่าสมมติใครซื้อไปเอาไปตัดไฟล์จริงๆ ไฟล์ โฟร์ เค พวกนี้จะออกมาเป็นยังไงบ้าง และเดี๋ยวเนี่ยตอนท้ายนะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องของ เอ ไอ แบบเต็มๆ ตัวนี้ Copilot Plus พี ซี ใช้ได้ในเลเวลไหน เดี๋ยวอุ้มพามาทดสอบกัน
อ่ะมาครับ เดี๋ยวมาทดสอบ performance กันสักหน่อยสำหรับเจ้า Lenovo Yoga Pro เจ็ด ตัวนี้นะฮะ ก็เขาเป็นโน้ตบุ๊คทำงานแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นเกมได้ด้วยมันก็จะดีนะ อ่ะเพราะฉะนั้นเรามาลองกันก่อนเลยสำหรับ Delta Force นะครับ อืม มานี่ดูเริ่มต้นที่ frame rate ก็ ห้าสิบแปด หกสิบ นะครับ ถือว่าสูงเลยทีเดียวนะ แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวให้ดู setting ก่อนดีกว่า setting ตัวนี้นะครับ กราฟิกเป็นแบบ medium ด้วยนะ นี่ไม่ได้ปรับ low นะครับสำหรับการ์ดจอ on board เนี่ย ปรับ medium กับเกมแบบนี้ได้นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผม แล้วก็กราฟเอ่อแล้วก็ตัว frame rate สูงด้วยนะ หกสิบ เลยนะครับ พูดถึงเรื่องสเปคก่อนเลยแล้วกัน ตัวนี้ชิปเซ็ตเขาจะให้มาเป็น AMD RyzenAI เก้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยในส่วนตัว processor ที่เป็นเอ่อ RyzenAI นะครับเขามีตัว TOPS ให้มากถึง ห้าสิบ TOPS เลยทีเดียวนะ TOPS นี่คือตัวเขาเรียกว่าย่อมาจาก Trillion Operation per Second นะครับนั่นคือการประมวลผล เอ ไอ ที่ล้านล้านครั้งต่อวินาทีเลยนะครับ ซึ่งค่ายิ่งมากเนี่ยก็จะยิ่งดีนะ นี่ขนาดตอนบูบูยัง ห้าสิบ เฟรมเลยนะครับ อ่าโดนด้วย <laughs> นี่ขนาดตอนชุลมุนแบบควันเยอะๆเนี่ยกราฟิกเยอะๆเนี่ย ห้าสิบ เฟรมนะครับ ห้าสิบห้า โหใช้ได้เลยนะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เขาเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานเนาะ เพราะฉะนั้นการ์ดจอเป็น on board การ์ดจอเขาจะเป็น AMDRadeon แปดแปดศูนย์ เอ็ม นะครับ ซึ่งก็เป็นตัว on board ที่ประสิทธิภาพสูงเลยนะ ทดสอบได้จากการเล่นเกมนี่ก็เห็นได้ชัดเจนนะครับ frame rate สูงๆ ขนาดปรับ medium เนาะ frame rate ห้าสิบหกสิบ นะครับทำได้ดีเลย แล้วก็ตัวแรมนะครับ แรมมาให้มาถึง สามสิบสอง กิกนะครับ เหลือเฟือในการ เล่นนะ ดูจากการใช้งานตอนนี้ใช้ไปแค่ สิบเก้า กิกนะครับ เหลือเยอะมากนะ แล้วก็ตัว จี พี ยู นะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้แบบเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ ส่วนความร้อนเนี่ยก็ไม่เยอะเลยนะ ห้าสิบสอง องศาคือ เย็นมากๆนะครับ แล้วก็ ตัว เอ่อ ซี พี ยู ก็ใช้ไปแค่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นการ์ดจอตัวนี้ทำงานเต็มที่เต็มประสิทธิภาพ แน่นอนนะฮะ แล้วก็ตัวความจุ เอส เอส ดี นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม ดอท ทู ขนาด หนึ่ง เทราไบต์เลยนะครับ แล้วก็เป็นตัว พี ซี แอล อี สี่จุดศูนย์ เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กเจ้า Lenovo Yoga Pro เจ็ด ตัวนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กทำงานที่เล่นเกมได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ โอ้ย ร่วงแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูในเรื่องของการตัดต่อกันบ้างนะครับผม อ่ามาครับ หลังจากเล่นเกมกันไปแล้วมาทำงานกันบ้างนะครับ ก็มาทดสอบกับโปรแกรมตัดต่อ Adobe Premiere Pro สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ เราทดสอบกับไฟล์ โฟร์ เค นะครับ อันนี้เป็นไฟล์หมูเด้งที่ถ่ายมาแบบ โฟร์ เค นะ ดูตรงนี้นะฮะ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คูณ สามพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด เอฟ พี เอส นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราลากลงไปทั้งโฟลเดอร์เลยนะครับ นี่ ลากลงมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาลอง preview ดูนะครับ นี่เลื่อนเมาส์แบบเร็วๆแบบนี้ก็ถือว่า โอ้โห ตอบสนองไวมากนะครับ นี่ไฟล์ โฟร์ เค นะ นี่เลื่อนแบบนี้คือภาพที่เห็นเนี่ย ไปแบบเรียลไทม์ตามการเลื่อน cursor ในไทม์ไลน์เลยนะครับ ถือว่าเร็วมากๆนะ อ่ะ ทีนี้แค่นี้ยังจิ๊บจอยนะครับ ก็คือแบบนี้ปกติ basic แต่ว่าถ้าเราซ้อนเยอะๆเนี่ย ถ้าไม่แรงก็จะเริ่มมีผลนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่ม layer ไปสักประมาณ สี่ อันนะครับ สี่ อัน ห้า อัน สาม แล้วอ่ะลอง ห้า เลยแล้วกัน เดี๋ยวนะปึ๊บ ห้า layer ห้า ชั้นนะครับ ยิ่งซ้อนเยอะมันก็จะยิ่งแบบกินสเปคเครื่องมากนะ อาจจะทำให้หน่วงให้กระตุกได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดู อันนี้ ห้า layer เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ แล้วเป็นไฟล์ โฟร์ เค หมดด้วย โอ้โห ยังรวดเร็ว ยังแบบเหมือน เหมือนปกติเหมือน layer เดียวอยู่เลยอะ่ะ นี่เลื่อนไปเลื่อนมานี่เร็วๆเลยนะเนี่ย นี่แกล้งมันนะเนี่ย <laughs> โอ้โห ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อ่าอย่างนี้ลองกด preview ดูนะครับ อ่า มาตรงนี้บ้างนะครับ นี่โอเคเลยนะฮะ อ่ะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับการทำงานบน Premiere Pro สองพันยี่สิบห้า นะฮะ แล้วก็ไฟล์ โฟร์ เค แบบนี้นะครับ เนี่ยยังเลื่อนได้รวดเร็วนะฮะ ก็ถือว่าแรงเลยสำหรับชิปเซตที่ให้มาเป็น RyzenAI เก้า แล้วก็ตัวการ์ดจอ on board ที่เป็น Radeon แปดแปดศูนย์ เอ็ม นะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะกันนะครับสำหรับการทดสอบประสิทธิภาพเจ้า Lenovo Yoga Pro เจ็ด ตัวนี้นะครับ
โอ้โห พี่เสือเล่นโหดมาก แล้วตัวนี้เนี่ยก็สามารถนะคะที่จะรีด performance ออกมาได้จัดเต็มจริงๆค่ะ ทำไมรู้ไหมเจ้าตัวนี้นะคะ มันมีสิ่งที่ชื่อว่า X-Power Software Accelerator ค่ะ Lenovo X-Power ตัวนี้ค่ะ มันจะใช้ เอ ไอ เนี่ยในการช่วยประมวลผลนะคะ ทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยไม่ก้าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานซอฟต์แวร์ หรือว่าในมุมของฮาร์ดแวร์เนี่ยดึงออกมาได้อย่างเต็มที่ และอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ X-Power Hardware Boost ค่ะ สังเกตดูว่าเวลาที่เราเล่นแล็ปท็อปหลายๆตัวนะคะ ปัญหามันเกิดจากความร้อนใช่ไหม ตัวนี้ค่ะมันจะมีการควบคุมเนี่ยความร้อนอัจฉริยะค่ะ เวลาที่เราเล่นเกมแรงๆโหดๆ ดึงแรม ดึงรอม ดึงความสามารถไปเยอะๆปุ๊บ พอมันร้อนนะคะ มันร้อนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อประสิทธิภาพเนี่ยโดยรวมของตัวเครื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยการควบคุมความร้อนอัจฉริยะนะคะ ก็จะทำให้การใช้งานเนี่ยได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้น แล้วก็รีดประสิทธิภาพออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้น นอกจากสิ่งที่พี่เสือ test ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะพามาดูเรื่องของ Copilot Plus พี ซี ซึ่งอุ้มเองเนี่ยอุ้มใช้ Lenovo อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ได้ใช้เนี่ยหลากหลายฟังก์ชันช่วยชีวิตเราได้เยอะมากๆเลย อ่ะ ดูกัน งั้นเรามาเริ่มกันที่ Copilot กันดีกว่านะคะ หลังจากที่ Copilot launch ปุ๊บเนี่ย คนที่ใช้งาน Windows เนี่ยน่าจะคุ้นเคยนะ แล้วก็ได้ใช้งานกันค่ะ แต่ว่าตัวนี้มีความพิเศษก็คือที่คีย์บอร์ดนี่มันจะมีปุ่มเนี่ย Copilot เลย อุ้มจิ้มนะคะ ไม่ว่าจะอยู่หน้าไหนก็ตาม คุณสามารถที่จะดึงเนี่ยกดตรงนี้ปุ๊บ มันจะขึ้นมาเป็น Copilot แบบนี้ แล้วเราก็ถามคำถามช่วยนู่นช่วยนี่นะคะ แปลภาษาสร้างภาพเนอะหรือให้ช่วย brainstorm ได้ค่ะ มีหลากหลายอย่างที่ทำได้กับตัวนี้ เดี๋ยวลองทำให้ดูแล้วกันนะคะ อุ้มจะให้เขาเนี่ยช่วยสร้างภาพห้องนอนสวยๆให้หน่อย <laughs> อ่ะลองกดดูเลยว่าเดี๋ยวเขาจะสร้างห้องห้องนอนสวยๆนะคะ ออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่คือภาพ นี่อุ้มแค่สั่งไปว่าสร้างภาพห้องนอนสวยๆนะคะ ก็ทำออกมาได้มิวจิมิวใจขนาดนี้เนาะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราสามารถจะเลือกได้ด้วยนะคะว่าเป็นแนว minimal loft vintage เนี่ยก็สามารถออกคำสั่งเพิ่มเติมได้ อันนี้เป็นส่วนแรกนะคะที่เราจะได้ใช้งานกันบ่อยๆ อันต่อไปนะคะ อันนี้ก็ดีงามมากๆเลยก็คือตัว Copilot เนี่ยมันจะมาอยู่บน Taskbar นะคะ ในโปรแกรมต่างๆของ Windows ไม่ว่าจะเป็นอย่างนี้เนี่ยอุ้มใช้ตัวที่เป็น Microsoft Edge ใช่ไหมคะ หรือคุณจะใช้ Word Excel PowerPoint มันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมา อุ้มสามารถให้เขาเนี่ยช่วยทำสไลด์ช่วยสรุปได้ ทีนี้ค่ะ อุ้มเนี่ยดูคลิปนี้อยู่ความยาวตั้งโอ้โหเกือบ สอง ชั่วโมงใช่ไหมดูไป สิบสาม นาที ไม่ทันแล้วเดี๋ยวต้องไปทำงานอื่นนะคะ อุ้มจะกดเนี่ยที่ Copilot ตรงนี้เลย แล้วจะออกคำสั่งนะคะว่าสรุปคลิปนี้เนี่ยเป็นภาษาไทยแบบนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วสรุปเร็วมาก แล้วก็สรุปดีด้วยนะทุกคน เอาเป็นว่านะคะ ใครดูรีวิวเนาะแล้วรู้สึกว่ารีวิวมันยาวเกินไป ก็ให้ Copilot เนี่ยช่วยสรุปเนี่ยออกมาในรูปแบบนี้ได้เลย มากันอีกอันนะคะ นี่เป็นอันที่อุ้มชอบสุดๆไปเลยค่ะ ก็คือการทำ Copilot ใน Paint Paint ที่เรารู้จักกันดีนั่นแหละ แต่มันจะมีฟังก์ชันใหม่ขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ จิ้มเข้าไปจะมีคำว่า Co-Creator เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกัน ซึ่งจริงๆสามารถทำได้นะคะ Image Creator ก็ได้ค่ะ จะเป็นการลบคนลบวัตถุ จะเป็นการ remove background แบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวอุ้มจะลองจิ้มนะคะที่ Co-Creator กันก่อน สิ่งแรกที่เราทำนะคะ คือเราจะวาดลงไปค่ะ อุ้มจะลองวาดแมวเนาะนี่คือแมว แมวมันหน้าตาแบบนี้เหรอวะ ทำไมมัน <laughs> แปลกๆ อ่ะ สมมุติ สมมุติว่านี่คือแมวแล้วกัน อ่ะ แมว ปึ๊บ อ่ะ ขอหนวดหน่อย เออ อ่ะ โอเค แมว ตัวแมวเป็นไง ตัวแมว โอเค เป็นอย่างนี้ ปึ๊บ นะ สมมุติแมวนะคะ แล้วก็เอาแบบ นี่คือจินตนาการว่าเป็นสวน อ่า โอเค ผลงานแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ผ่าน คิว ซี สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอุ้มจะทำการป้อนคำสั่งลงไปว่านี่คือแมวสามสีที่เดินอยู่ในสวนหลังบ้าน เออ เอาเรื่อง เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่านี่เลย นี่คือแมวนะ นี่คือแมวที่วาด ส่วนนี้คือแมวนะคะที่ตัว เอ ไอ เนี่ย generate ออกมาค่ะ อุ้มขอขยับมา มันสามารถที่จะปรับได้นะคะว่าต้องการ creativity เนี่ยอยู่ในเลเวลเท่าไหร่ นี่แมวสามสีนะคะ ตัวจริงมันเป็นแบบนี้เลยนะ เช่นหรือว่าสมมุติแบบอุ๊ยเราไม่อยากให้มันดูแบบว่าสมจริงเกินไปนักนะคะ ยังมีความเป็นเอกลักษณ์ของผลงานเรา <laughs> ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะ ถ้าสมมตินะคะ เรารู้สึกว่าโอเคกับตัวผลงานแล้ว เราก็แค่จิ้มปึ้ง ลงไปแบบนี้นะคะ ผลงานเนี่ยของเราก็จะเปลี่ยนไปทันทีเว้ย แล้วแกดู น่ารักไหม นี่คือเหมือนแบบเราวาดเองอะแต่ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าตัว เอ ไอ หรือว่าตัว Copilot เนี่ย ส่วนที่เป็น Co-Creator เนี่ยช่วยเราวาดขึ้นมานั่นเอง อันต่อไปนะคะ อุ้มจะพาทุกคนมาดูในส่วนของที่เป็น Studio Effect เห็นไหมเนี่ยตัวกล้องนะคะ มันทำการเคลื่อนตามเราอ่า นี่คือหนึ่งฟังก์ชันนะคะ ที่มันสามารถใช้งานได้ แต่มันทำได้มากกว่านั้นทุกคน เดี๋ยวอุ้มจะลองกดนะคะ ที่ข้างๆตรงนี้ให้ดู ตัวนี้นะคะ คำสั่งก็คือ Auto Framing นะ ที่มันทำการเฟรมนะคะ ตามที่อุ้มยืนหรือว่าเดิน Eye Contact นะคะ เปิดได้ Background Effect เนี่ย เปิดได้เช่นเดียวกัน แล้วตรงนี้นะคะ มันจะมีขึ้นมานะ เป็นแบบว่า Studio Effect นะ อุ้มจิ้มเข้าไปค่ะ ตรงนี้เลือกได้เลยนะ ว่าต้องการเปิดปิดนะคะ ให้หลังเบลอแบบนี้ก็ได้นะ เผื่อไม่อยากจะโชว์ด้านหลังนะคะ อันนี้คืออถึงอุ้มเนี่ยอาจจะไม่ได้มองนะคะ กล้องอยู่ แต่ว่าตาเนี่ยเหมือนกำลังดูกล้องอยู่ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็เปิดนะคะ Automatic Framing เหมือนที่ให้ดูกันไปนะคะ ยังทำอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่งนะคะ ให้มีการซูมนะ เพิ่มความสว่างนะคะ Contrast Sharpness Saturation นะคะ ตรงนี้มันไม่ใช่แค่แอป Camera อย่างเดียวนะ แต่คุณสามารถ Apply เนี่ยใช้ได้กับหลากหลายแอปอีกด้วย อีกหนึ่งอันนะคะที่อุ้มอยากแนะนำค่ะก็คืออันนี้ค่ะ เราสามารถทำแคปชั่นภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นเนี่ยได้นะ เช่นสมมติอุ้มดูคลิปนะคะกำลังฝึกภาษาอยู่ใช่ป่ะ ทีนี้เนี่ยมันไม่มีแคปชั่นขึ้นมาให้ค่ะ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ อุ้มกดเนาะแล้วก็เลื่อนเนี่ยลงมาด้านล่างนะคะ จนเจอคำว่า Live Caption ค่ะ จิ้มเข้าไปเสร็จปุ๊บค่ะ ตรงนี้นะคะมันจะขึ้นมาเลยนะ อันนี้ก็คืออุ้มตั้งค่าให้ translate เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะสำหรับภาษานะคะจะมีให้เลือกเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะคะณตอนนี้เนาะสมมติเลือกภาษาอังกฤษค่ะ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นไง
Taking care of your hands and nails, taking care of your eyebrows. To be elegant, you don't have to be glamorous every single day. It's just about setting a baseline of care for yourself every single day and looking relatively polished and clean every single day.
นี่ เป๊ะ อ่า ซึ่งมันดีนะ
It's the little things that you do consistently that create an overall elegant presence, even in more casual settings like you're
เห็นไหม เอ อ อันนี้ เนี่ยใช้ได้นะคะ ด้วยการที่ด้วยความที่มันไม่ได้อยู่ในเฉพาะแบบ YouTube ใช่ไหม มันอยู่ทุกที่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุตินะคะ คุณดูคอนเทนต์จากที่อื่นนะ คุณก็สามารถมากดนะคะ ตัว Live Caption ตรงนี้ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในโปรแกรมไหนเลย แต่ว่าสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะของแล็ปท็อปสักเครื่องมันคือเรื่องของคีย์บอร์ดทุกคน ถ้ามันดียังไงนะคะ แล้วเราต้องใช้งานมันบ่อยๆ และรู้สึกว่าการพิมพ์หรือความรู้สึกในการพิมพ์มันไม่ได้นะคะ ก็ไม่ตอบโจทย์อยู่ดี แต่ว่าตัวนี้นะคะ เรียกว่าวาง keycap มาได้ดีมากนะ ระยะการกดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ แล้วก็ปุ่มเนี่ยจะเป็นแบบจานลึก ศูนย์จุดห้า มิล ดีมากนะ เพราะว่ามันจะโอบรับเนี่ยกับตัวนิ้วมือของเราเนี่ยเป็นอย่างดีนะคะ สัมผัสเนี่ยพอวางไปปุ๊บแล้วดีมากๆเลยอ่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวอุ้มให้ลองให้ลองฟังเสียงกันนิดนึงนะคะ ว่าเสียงเป็นไงบ้าง อ่าเห็นไหมเสียงเงียบด้วยนะ เป็นแบบเสียงเงียบนะคะ เผื่อใครนั่งทำงานตอนที่แฟนหลับไปแล้ว แฟนจะได้ไม่ด่านะ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องนึงที่ทดสอบด้วยตัวเองแล้วนะคะ ว่าทำได้ดี แล้วก็สัมผัสของมันดีจริงๆ โอ้ชอบมากนะคะ ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนาะ ตัวนี้ค่ะมันสามารถจะปรับลดแสงได้ เช่นอันนี้นะคะ เร่งแสงเนาะ ปิดไปเลยนะคะ ระดับหนึ่งอ่า แบบนี้นะคะ auto นะ หรือว่าเร่งแสงสุดๆ เป็น auto แต่อุ้มจะตั้งไว้แบบ auto แบบนี้นะคะ ทำงานได้ดีเลย แล้วก็ตัว trackpad มีขนาดใหญ่มากนะคะ trackpad มีขนาดใหญ่มาก แล้วก็นี่คือปุ่ม Copilot ที่เมื่อกี้อุ้มเล่าให้ฟังว่ากดไปแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเรียกเนี่ย Copilot ได้จากทุกที่ทุกเวลาแบบนี้เลย ทีนี้ค่ะเห็นตัวเครื่องบางๆเบาๆแบบนี้นะคะ พอร์ตที่มีมาให้ครบถ้วนหรือเปล่า ขอเริ่มจากฝั่งขวามือก่อนค่ะ ขวามือเนี่ยจะไล่นะคะ ตั้งแต่ตรงนี้นี่คือเป็น e-shutter switch เนาะ คุณสามารถเลื่อนนะคะ เปิดปิดได้ ยกตัวอย่างเช่นเราเข้าห้อง meeting เนาะ เรากังวลว่า เอ๊ะ เราเปิดกล้องอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ทำการปิดเอาไว้ ต่อมาค่ะจะเป็นปุ่ม power นะคะ แล้วก็จะเป็นรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิล แล้วก็จะเป็นนะคะ พอร์ต ยู เอส บี Type A นะคะ อันนี้คือฝั่งขวามือ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะคะ จะไล่มาแต่ เอช ดี เอ็ม ไอ ค่ะ มีพอร์ต ยู เอส บี Type C เนี่ยมาให้ สอง พอร์ต พอร์ตหนึ่ง สิบ Gigabit per second นะคะ อีกพอร์ตหนึ่งเป็น สี่สิบ Gigabit per second ค่ะ รองรับการชาร์จด้วยนะ สามารถที่จะใช้นะคะ สายชาร์จของมือถือที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ ที่จ่ายไฟเยอะนิดนึง เสียบเข้านะคะ กับตัวเครื่องนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะไม่ต้องพกพานะคะ ในส่วนของอะแดปเตอร์ของตัวแล็ปท็อปอีกต่อไปนะคะ ก็สามารถชาร์จได้เลย ตัวนี้รองรับ พี ดี สามจุดศูนย์ แล้วก็ ดี พี หนึ่งจุดสี่ อีกด้วยค่ะ การเชื่อมต่อไร้สายนะคะ ตัวนี้จะรองรับในส่วนที่เป็น Wi-Fi หก อี เนาะ แล้วก็บลูทูธจะเป็น ห้าจุดสาม ค่ะ แล้วตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Home ค่ะ ก็เรียกว่ามาแบบครบถ้วนเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้นะคะคือ Lenovo Yoga Pro เจ็ด ค่ะ มาพร้อมกับรหัสนะคะ สิบสี่ เอ เอส พี เก้า ไม่ว่าคุณนะคะจะหาแล็ปท็อปเนี่ยไปทำงานไปตัดต่อไปทำ เอ ไอ นะคะ ตัวนี้ถือว่าเหมาะมากๆ แอบเล่นเกมเนี่ยยังได้เลยทีเดียว อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ยมาขนาดนะคะจะเป็น เจ็ดสิบสาม วัตต์อาว และคุณเนี่ยสามารถจะชาร์จเร็วนะคะ ตัวนี้อะแดปเตอร์เนี่ยจะเป็นชาร์จเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ เสียบเข้ากับช่องนะคะ ยู เอส บี Type C ได้เลย ราคาราคาดีกว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ใครที่กำลังหาแล็ปท็อปนะคะ เจ๋งๆ สักตัวหนึ่งมาพร้อมกับพลังเนี่ยของ AMD แบบจัดเต็มแบบนี้ ตัวนี้เหมาะกับคุณแน่นอนค่ะ วันนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ
Lenovo, Lenovo.